สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นุ่นคีตภัทรจันแดงนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วในปีใหม่แบบนี้นะคะ ปี 2564 ปีฉลูนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างในปีนี้เนี่ยผ่านไปฉลุยด้วยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่นะคะ ด้วยบทความดีๆ สาระน่ารู้ดีๆนะคะ ที่ทาง Thaipurchasing ของเรานะคะ ที่ช่อง thaipurtalk จัดให้กับทุกท่านได้รับชมต่อเนื่องกันเลยนะคะ กับเรื่อง บทความแรกนะคะของปี 9 สิ่งที่คนประสบความสำเร็จเลือกทำในวันหยุดค่ะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เพราะว่าการที่ คนประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะต้องทำอะไรบ้าง ทำไม แบบใครๆก็คืออยากรู้นะคะว่าแนวคิดในการทำงานของคนที่ประสบความสำเร็จนั้นน่ะอยากรู้ว่าเบื้องหลังนะคะ จะต้องมีแนวคิดแบบไหนในการใช้ชีวิตนะคะ ดังนั้นวันนี้นุ่นก็เลยจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ ว่าคนที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายเนี่ยค่ะ นอกจากจะมีแนวคิดแล้วก็วิธีการทำงานที่น่าสนใจแล้วนะคะ ในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าในวันหยุดต่างๆเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง หรือว่าเขาทำอะไรที่มันมีประโยชน์บ้างนะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ มาดูอย่างแรกกันเลยดีกว่าค่ะสิ่งแรกนะคะที่ โรเบิร์ต แอลเลน ไอเกอร์นะคะ เลือกที่จะ ทำในวันหยุดก็คือตื่นแต่เช้าค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ บริษัทของ โรเบิร์ตเนี่ยคือหรือว่าเราเรียกว่า The Walt Disney Company นั่นเองนะคะ ขยายตัวเป็นยักษ์ใหญ่ที่มีทั้ง Pixar นะคะ Marvel Studios นะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเลยแบบ อย่างเช่น Century Fox นะคะ ก็เป็นสตูดิโอภาพยนตร์ชั้นนำที่อยู่ใต้ชายคาของดิสนีย์ทั้งนั้น รวมถึงคนที่ประสบความสำเร็จอีกหลายคนค่ะ ก็ตื่นนอนตั้งแต่เช้ามืดเป็นประจำทุกวัน ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดก็เช่นกันนะคะ ซึ่งการวิจัยเนี่ยพบว่าสมองของเรานั้นจะทำงานได้ดีที่สุดหลังตื่นนอนประมาณ 2 คือ2ชั่วโมงครึ่งถึง4ชั่วโมงนั่นเอง การที่แบบว่าเราตื่นนอนก่อนคนอื่นเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยยิ่งได้เปรียบคนอื่นนะคะ ในภาษาไทยก็เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดว่ายิ่งเราตื่นเช้าเนี่ย เราก็จะมี โอกาสแล้วก็มีช่วงเวลาที่มากกว่าคนอื่น แล้วก็ทำอะไรที่มันหลากหลายมากกว่าคนอื่นด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นความคิดของแอนนาวินทัวร์นะคะ ก็คือเป็นการออกกำลังกายนั่นเองค่ะ แอนนาวินทัวร์เนี่ยเขาเป็นบรรณาธิการบริหารของ Vogue นะคะ เป็นคนที่จะต้องเล่นเทนนิสเป็นประจำทุกวัน วันละ 1 ชั่วโมง ซึ่งการแบ่งเวลาให้กับการออกกำลังกายเป็นอีกสิ่งที่คนประสบความสำเร็จหลายๆท่านเนี่ยเลือกที่จะทำนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยคือรู้ว่าไม่เพียงที่จะแบบดีต่อร่างกายเท่านั้นนะ ยังส่งผลที่ดีต่อจิตใจอีกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นความคิดของ Steve Jobs นะคะ ก็คือเป็นการจัดลำดับความสำคัญนั่นเอง วันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันหยุดทั่วไปเนี่ยก็คือเป็นเวลาที่ว่าเราควรที่จะใช้เพื่อเตือนสติตัวเองนะคะ เตือนตัวเองถึงสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อาจจะหลงลืมไป รวมถึงใช้เวลาให้ความสำคัญกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนบ้างนะคะ แม้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่มีส่วนโดยตรงที่จะช่วยทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยได้กำไรมากขึ้น หรือทำให้เราเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักได้เหมือนการทำงาน แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราเนี่ยไม่ควรจะให้ความสำคัญใช่ไหม ฉะนั้นการจัดระดับความสำคัญก็มีส่วนที่จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นของ วอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะ ก็คือเป็นการแบ่งเวลาให้กับงานอดิเรกบ้าง บางคนคิดว่าโอ้ทำงาน ทั้งวันหามรุ่งหามค่ำเนี่ย อันนี้จริงๆก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งอาจจะทำให้หัวเราตึ๊บคิดอะไรไม่ออกเลยนะคะ ซึ่งวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยนับว่าเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว แต่เขาก็ยังแบ่งเวลาให้กับงานอดิเรกของเขาค่ะ ซึ่งงานอดิเรกของเขาที่ชอบทำในเวลาว่างก็คือการเล่นอูคูเลเล่นะคะ จริงอยู่ก็คือการออกไปตีกอล์ฟในวันหยุดอาจจะเป็นการเปิดโอกาสได้พูดคุย หรือว่าทำความรู้จักกับนักธุรกิจคนอื่นๆนะคะ เพื่อสร้างเครือข่ายทางธุรกิจ แต่การทำงานอดิเรกที่ทำคนเดียว อย่างเช่น การทำงานศิลปะหรือว่างานฝีมือ ก็สามารถช่วยให้ประสบความสำเร็จได้เช่นกัน เพราะว่าเป็นการช่วยเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ลดความเครียดได้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ เราควรที่จะ หาเวลาอยู่นิ่งๆกับตัวเองนะคะ ก็อันนี้เป็นแนวคิดของโอปราห์วินเฟรย์นะคะ ก็เขามักจะหาเวลานั่งนิ่งๆ วันละ2ครั้ง ครั้งละ 20 นาทีเป็นประจำทุกวัน ซึ่งประโยชน์ที่ได้นั้นนะคะ ก็คือมีมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นช่วยลดความเครียด เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน หรือเรื่องสุขภาพต่างๆนะคะ สำหรับบางคน แล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์นั้นนะคะ อาจจะเป็นวันที่ยุ่งมากพอๆกับวันทำงานนั่นแหละ ไม่ว่าจะต้องออกกำลังกายพบปะสังสรรค์กับครอบครัวเพื่อนหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ แต่คนที่ประสบความสำเร็จก็ยังหา เวลาที่ อยู่นิ่งๆนะคะ แล้วก็มีสมาธิอยู่กับตัวเองเสมอนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องนี้ก็ เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันนะคะ บางคนนี้ติดโซเชียลหนึบเลย คือเพิ่งวางโทรศัพท์ไปไม่ถึงกี่วินาทีหยิบขึ้นมาดูอีกแล้วนะคะ ซึ่ง Randy Zuckerberg ก็บอกมานะคะ ว่าควรที่จะออกห่างจากโซเชียลมีเดียบ้างนะคะ FOMO หรือว่า Fear of Missing Out เนี่ย หรือการกลัวการตกกระแส เป็นสิ่งที่หลายๆคนกำลังเป็นในปัจจุบันค่ะ ทำให้คนเหล่านั้นนะคะ มักจะใช้ชีวิตอยู่กับโลกออนไลน์ หรือโซเชียลมีเดียอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่ง Randy Zuckerberg ที่พี่สาวของ Mark Zuckerberg เนี่ย รวมถึงเป็นผู้ก่อตั้งและก็ CEO ของ Zuckerberg Media บรรณาธิการของ Dot Complicate นะคะ และนักเขียนที่มีผลงานมากมายที่บางเรื่องถูกนำมาสร้างเป็นการ์ตูนชื่อดังนะคะ คือเธอก็ได้บอกมาว่าคนเราเนี่ยควรที่จะให้ความสำคัญกับ เขาเรียกว่า JOMO นะคะ หรือว่า Joy of Missing Out หรือการมีความสุขกับการที่ตกกระแสบ้างนะคะ ซึ่งการออกจากโซเชียลมีเดียหรือเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสนั้น อาจจะช่วยทำให้เรามีวันหยุดสุดสัปดาห์ที่มีความสุขยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยู่กับตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะใช้ความคิดต่างๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นเรื่องของบิลเกตนะคะ บิลเกตบอกว่าควรที่จะทบทวนเรื่องราวต่างๆ ซึ่งบิลเกตเนี่ยหลายๆท่านอาจจะทราบว่าคือเป็นผู้ก่อตั้ง Microsoft นะคะ เขาก็ได้กล่าวว่าการฉลองให้กับความสำเร็จเป็นสิ่งที่ทำได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการให้ความสำคัญกับบทเรียนที่เราได้รับจากการล้มเหลวค่ะ การทบทวนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันจึงเป็นสิ่งที่ควรทำ แต่ช่วงสุดสัปดาห์ก็คือจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับการคิดทบทวนถึงสิ่งที่ได้เรียนรู้ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หรือว่าในช่วงวันหยุดก็แล้วแต่เราควรที่จะทบทวนค่ะว่าที่ผ่านมาเรามีข้อดีหรือข้อเสียจุดบกพร่องอะไรบ้าง และเราควรที่จะแก้ยังไงนะคะ เพื่อที่จะทำให้พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นเรื่องราวของ ริชาร์ด เบนสันนะคะ ก็คือเราควรที่จะหมั่นช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนเห็นตรงกันว่าไม่มีใครที่ยากจนจากการให้และการช่วยเหลือคนที่มีโอกาสน้อยกว่าเรา คือคนที่ประสบความสำเร็จและก็ร่ำรวยหลายคนเนี่ยมักจะหาโอกาสออกไปเป็นอาสาสมัครตามสถานที่หรือว่าโครงการต่างๆอยู่เสมอ ซึ่งริชาร์ด เบนสันเองก็เป็นอีกหนึ่งในนั้นนะคะที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อีกด้วยนะคะ และมาดูคนสุดท้ายค่ะ ก็คือเป็นแจ็ค ดอร์เซ่นะคะ เขาก็ บอกไว้ว่าควรที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานในวันต่อไปด้วย ในวันทำงานเนี่ยแจ็ค ดอร์เซ่นั่นก็คือเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Twitter นั่นเองนะคะ ก็จะทำงาน 16 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เลยทีเดียว วันหยุดพักผ่อนในวันเสาร์ และเมื่อถึงวันอาทิตย์นะคะ เขาก็จะใช้เวลาไปกับการทบทวนแล้วก็วางแผนการทำงาน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันทำงานที่จะมาถึง คนที่ประสบความสำเร็จนะคะ จะรู้ว่าช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นั้น เป็นอาวุธลับที่จะทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะว่าแนวทางปฏิบัติของแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีไม่เหมือนกันนะคะ หรือว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่า คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีแนวทางหรือว่าการทำงาน วิธีการทำงานหรือกิจกรรมสุดสัปดาห์ที่แบบแตกต่างกันออกไปนะคะ คืออาจจะไม่จำเป็นก็ได้ว่า ทั้งหมด 9 อย่างที่นุ่นแนะนำมาหรือว่าจากคนที่ประสบความสำเร็จ 9 ท่านมานี้เนี่ย จะถูกเสมอไปแต่บางทีนะคะเราอาจจะมีวิธีที่ทำให้ เราเกิดความมั่นใจมีสมาธิอยู่กับตนเองนะคะคือการที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับวิธีการใดวิธีการหนึ่งเท่านั้นแต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะว่าจะพยายามเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ไปถึงจุดนั้นได้มากแค่ไหนนะคะลองเปลี่ยนวันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันหยุดอื่นๆเนี่ยจากการไปเที่ยวเตร่ๆนะคะหรือว่าแบบเช็คอินร้านกาแฟหรือว่าจะไป สถานที่ต่างๆเพื่อเป็นการพักผ่อนเนี่ยคือลองมาหาหนังสือหรือว่าบทความดีๆนะคะแล้วก็เรียนรู้ไปกับมันนะคะหรือว่าเป็นบทความที่เกี่ยวกับวิธีที่สามารถที่จะนำชีวิตของเราเนี่ยไปสู่ ความสำเร็จได้นะคะก็ลองอ่านดูค่ะไม่เสียหายนะคะวันนี้นุ่นก็นำเรื่องราวเพียงเท่านี้มาฝากท่านผู้ชมนะคะอย่าลืมค่ะถ้าเกิดว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้นะคะหรือว่าชื่นชอบบทความนี้เนี่ยอย่าลืมนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกดแชร์ออกไปแล้วก็หากท่านอยากจะติดตามสาระน่ารู้ดีๆในตลอดทั้งปี 2564 นี้นะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตาม follow page Thaipurchasing ของเราด้วยนะคะรับประกันว่ามีสาระน่ารู้ดีๆเนี่ยเสิร์ฟถึงมือนะคะทุกท่านอย่างแน่นอนทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์เวลา 20:30 นค่ะจะเจอกับนุ่นแน่นอนนะคะวันนี้นุ่นขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณที่ตามรับชมกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ